อะไร เอา จะข้ามตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ สูงนะลูกพี่ เอา <laughs> เอาแล้ว <laughs> ติดคานนะครับผม อือหือ โอ้รอย รอยถูจนอันนี้หมดเลยนะครับ เอ้ย เอามามา โอ้โห ไม่ขึ้นนะครับผม แล้วทำยังไงล่ะตอนนี้ ทำยังไงตอนนี้ ถอยถอยดันได้ปะเอาคันนู้นถอยดันได้ปะ หรือว่ามันจะถล่ม เราถอยหลังใหม่นะครับคอยดูว่าพี่เขาจะเอาขึ้นยังไงนะ อืม ไอ้โซหักหมดแล้ว หลุดหมดเลยนะครับ จะขึ้นตรงไหนตอนนี้ เมื่อเช้าขึ้นตรงไหนอ่ะ เมื่อเช้าขึ้นตรงนี้ไปตกตรงนู้น เอาตรงนี้ใหม่ <laughs> พุ่งได้ปะ เร่งแรงๆ เอา เอาพุ่งใหม่นะครับท่านผู้ชม เอ้ย เอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว เอ้ยได้แล้วได้แล้ว เอ้ยมาได้นะครับผม <laughs> สุดยอด <laughs> สุดยอดไปเลยนะครับ <laughs> ขอดูนะว่าจะไปได้หรือเปล่านะ มีที่ขึ้นหรือเปล่า แหมต่อแล้วต่ออีกนะครับสำหรับ แชสซีนะครับ เหล็กรางหน้าสาม กัปตันชี้บอก <laughs> ขึ้นทางไหนเอ่ยเอา ขึ้นทางโน้นนะครับ ไป น่าจะขึ้นตรงนี้นะครับ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมลูกพี่เอ้ย เสียว <laughs> เอา เอามาเลยมาเลย เล็กน้อย เอ้ย โอ้โห เอาเอา โอ้โห ฝันร้ายของรถเข็นฟางเลยนะครับ ต่ำจัด สูงไปก็ขึ้นยากนะครับ เอา หาที่ขึ้นใหม่นะครับผมล่วงไปแล้วสองก้อน ถ้าขึ้นไม่ได้นะยกลง <laughs> ยกลงกองไว้ตรงนี้ <laughs> ถามพี่ก็ดับ สู้ๆพี่ มาเลยมาเลย เอ้ย อ้าวหลุด ลูกเตะหลุด ขึ้นได้หรือเปล่าเราถามพี่เขาดูก่อน ดับเครื่องก่อนเลย พี่ใช้แผนผมดีกว่า ขึ้นไม่ได้นั้นเนี่ย พี่เอากองไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็เอารถขึ้นได้ไหม <laughs> หรือจะเอาหนึ่งจุดเก้ามาดึงอีก <laughs> ขึ้นอยู่ไหม มันไม่หมูเลยนะพี่ ไปลองดูนะครับ ขึ้นหรือไม่ขึ้น <laughs> โอ้โห อืม โอ้ย โอ้ต่ำมากเสียวคอหักนะครับ เอ้ย สงสัยต้องพึ่งหนึ่งไอ้ <laughs> พึ่งหนึ่งจุดเก้าอีกแล้ว เอารถลากเปล่า เอารถลากอีกไหม เอารถลากอีกไหม สายพานตกอีกแล้ว เอาหนึ่งจุดเก้าลากอีกไหม <laughs> ผมมีวิธีให้พี่เลือกระหว่าง ระหว่างเอาหนึ่งจุดเก้าลากกับพี่ยกยกฟาง หนักเหมือนกันนะครับ กัปตันชี้บอกไปขึ้นทางนู้นนะครับ พี่ก็จะขึ้นทางนี้ หลุดอีกแล้ว สายพานตกเนี่ย อืม เดี๋ยวเรียกคัดหน่อยนะครับ เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ย ขึ้นได้แน่นอนนะครับ อืมหนักหนักหนัก เอ้ย โอ้โห โอ้ยฝั่งนี้ สายพานไหม้หมดเลยนะครับ ทำไงตอนนี้ ถอยลงใหม่นะครับ อืม อย่าอ่านไอดีนะครับ <laughs> ท่อไอดีอย่าเพิ่งอ่านนะครับ หาทางขึ้นใหม่นะครับผม เดี๋ยวจะไปขึ้น ที่ใหม่นะครับผม น่าจะเป็นตรงนู้นนะครับ มาเลยมาเลย เออ เล็งน้อย อืม โอ้ ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย เฮ้ยขึ้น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 นะครับผม อีกนิดเดียวนิดเดียว เอ้ย โอ้ฟรีนะครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับพี่เขาใช้แผนผมนะครับแกยกลงนะครับผม นะ ยกลงนิดหน่อยนะครับ แกบอกว่าจะรอคัน ที่มาด้วยกันรอไม่ไหวนะครับ เอา เกียร์หลุด ขึ้นแล้วนะครับผม อืม ขึ้นแล้ว <laughs> โอ้โหสุดยอดนี่นะครับ เบรกอยู่ไหมนะ <laughs> พี่ใช้แผนนี้นะครับถึงเอารถขึ้นได้นะครับผม โอ้สุดยอดไปเลยนะครับพี่ ความคิดดีมาก ทำไมรถก็จะไม่ขึ้นนะครับเนี่ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ